ผมจะเป็นนายกของเมืองตุลาคาม ผมจะรื้อฟื้นโครงการนิวตุลาคาม
ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องกลับไปสะสางทุกอย่าง ผมเห็นว่าคนของท่านประธานเนี่ยตามหามือถือเครื่องนี้อยู่ ข้อมูลในมือถือตามแนวที่ศาลไหมครับ
ถ้าแกตั้งตัวเป็นศัตรูกัน ฉันก็พร้อมจะเจอกับแกทุกรูปแบบ
ถ้าให้ฉันเลือกร่วมงานกับทนายความที่ทำงานให้แก๊งมาเฟีย กับผู้พิพากษาที่อุทิศตนให้ประชาชน ฉันว่ามองออกไม่ยากนะ อย่ามายุ่งกับโลกของฉัน
Fighting งานเดียวที่จะปลดหนี้ให้พ่อคุณได้ คือเป็นผู้ช่วยผม เซ็นไม่เซ็น
สำนักงานกฎหมายที่มีแต่พวกไร้กฎหมาย